เห็นเบิ่ง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ
แต่ว่าผมน่ะ แต่ว่าผมไป
น้ำพริกเอามาจากไหนเลยสา
ซื้อท่ อใหญ่นะท่อใหญ่แบ่งครึ่ง8 นิ้วแล้วก็พี่ออกมาซื้อ2ท่อนแบ่งออกได้16
ข้าวเครื่องยิบยิบสีปล่อยลงมานี่
มันเป็นท่อปากบานผ่าครึ่งเลย บ่ได้เฮ็ดแล้วไม้ยูคาตอกเป็นหยุดระยะลงมาท่อลงมา ก็เอาเสียมกวดเอา
มันเร็วมันละง่ายเลยตี
คนเขียนในคนละรอบบ่รอบที่สองก็ยืนเบิ่งแล้วบาดนี่เฮ็ดจังไดบาดนี่
นี่เอาตีไม้ใจ
แน่เบิ่งหน้ากันอยู่บาดนี่
เอาตีไม้ใจคำไปแล้วมันก็ไหลเลยเนาะมันละยาก
ทำไว้เมต เรียบร้อยนะคะ
แน่เบิ่งหน้ากันบาดนี่
แต่แม่นะครับก็อ้อยมาทางพี่แต่ว่าลูก
ผมก็เลยมา
ตีแบบเรียบร้อยนะคะ
มันบ่ได้ละแบบนี้นะเบิดมือเจ้าก็บ่ได้20คิวนั่น
ย่านมือ
เอาทอมาพี่อ๋อว่ะ
ย่านมืออื่นย่านบ่มาเฮ็ดงานผู้เหลือตี
เอาไม้ตั้ง ทดขึ้นไปใส่ รถปูนหาคิวเขาละ รถคันใหญ่
แต่แม่นแบบนั้นแต่แม่นแบบนั้นน่ะปูนน่ะหมดเวลาโคตร
แล้วก็ยืนมานี่แล้วก็ยืนเป็นแถวใส่เสียมขยันกวดคอยซอยกันผู้เกี้ยก็เกี้ยไป แป๊บเดียวครับ
บ่ซับแบบนั้นน่ะมันพอเอาได้ทั่วไปปึ๊บมันเร็วเนาะเหล็กนี่ เหล็กอัน
ที่แรกอาจารย์ก็
เหล็ก6 เมตรเท่านี้ดึง
ที่แรกอาจารย์มาจักซ้ำมาเจ็ดแบบไหน
เออ
อาจารย์มายืนสมบัติมายืนมาคุ้มเลยว่าเบิ้งนู้นเฮ็ดแบบไหนเฮ็ดเบิ้งดูเราว่า
ดึง
เพราะเห็นแล้วเบิ้งแล้วก็ ไปนั่งสูบยาปุยๆหมดแล้วบัดนี้
ดึงส่วนนั่นส่วนนี้ดึงคนละส่วนโอ้ย6 เมตรมันละเร็วเดี๋ยวเนาะแม่นได้นะปาดจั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 ดเนาะ
16 เมตรแล้วก็ ของเขามาอีก 4 เมตรเอ๊ะก็เป็น20มันกว้าง27บัดนี้
ครับ เอาพื้นทองเขาก็พายเพิ่นก็ฟื้นกระเท้าบัดนี้ติ
ครับ ผ้าเรียบร้อยเตรียมให้เรียบร้อย เพราะว่าจังไดก็ต้องได้ใส่
บ่ใช่บ่ได้แล้วไม่ฉลา
โอ้
อยู่ไม่น้อยเด้อ
แต่เป็นคลื่นแข็งๆเนี่ยลอกกันยากแล้วมันไม่
นี่นะ
มันหักโคตรนะคือละมา
บานนี้ทั้งซ้ายไปหาเส้นบุดไปบุดไปลากสองคนเนี่ยเนาะเสือกดึง
ทั้งทราย ทั้งทรายทั้งไว้มีดเด้บาดนี้เนาะ
เขาเห็นแล้วเขาก็ยิ้มนะสร้างอะไรแบบนี้
ยันไป ยันไปบ่ได้พอควักแล้ว
ครับจากมือเงิน120,000ฮอดอยู่บ่60,000ตกมือละ20,000คนงานตะคนพอมา
เนาะมี
เงินถ่ายเพีย
แต่กินกับจาวแล้วเขาเนาะ สายตาต้องปาดนั่นเนาะ
ก็บ่เป็นหยังแหนมถึงแต่อาจารย์ เฮ็ดถือใจเพิ่น สุดท้ายก็ถือใจเพิ่นละ
อืม
แต่เพิ่นบ่เอาเงินที่เหลือบ่เอาก็บ่เป็นหยัง บ่เอาผมก็ไปบริจาคนี่ ที่ต้น กันเก้าต้นน่ะ เงินมันเหลืออยู่ 70,000 70,000ก็ เงินเหลืออยู่78,000 78,000ก็เอา ไปจ่ายภาษีจริง
อืม
ๆก็สิเหลืออยู่ประมาณ70,000กว่าๆล่ะ ผมเทียบต้นกันเก้าต้น ต้นกฐิน ผมเทียบต้นละหมื่น
อืม
ผมสิเฮ็ดเอง10,000 กว่าบาทนะผมสิเฮ็ดบุญเอง
อืม
ให้มันเป็น90,000
เป็นตัวมื่น
คือต้นละหมื่นแล้วก็ วัดใด เอาพ่อไปเฮ็ดกินแล้วไป
เฮ็ดวัดใดในโรงพยาบาลนี่
ยังบ่ทันได้รู้กำหนดครับว่าสิวัดใด เมื่อนั้นก็วัดอันนั้นเด้มาคำจะอีนี่มานั่งคุยอยู่นี่
บอก
ปีกายนี่เฮ็ดไป
มันว่า นี่เลยพี่กายเพิ่นมาเพิ่นว่านี่เลย
ว่าปีกายก็มัน 50,000 60,000ว่าต้นกฐินต้นนั้น ต้นวัดละ50,000กว่า60,000เนาะ มัน เฮ็ดเก้าต้นแต่ว่าถวาย10วัดเป็นต้นที่10ต้นที่10ก็ไปวัดย่างน้อย อำเภอเขื่องในอุบล
อยู่บน
ปีกายนี่กฐินเงินเกือบ600,000 500,000กว่า รวมแล้ว เพราะว่าง่ายกับครึ่งล้านนะ
มา
เก้าวัด
ล้านหาไปด้วยเจอ
มันการสายอื่นนี่เด้สายอื่นเขาก็มาหุ้มอยู่
แต่ว่าในเรื่องดันผู้บาทไป
ก็ ไอ้สายบุญอื่นแล้วก็มาเฮ็ดแบบนี้ครับผมก็เฮ็ดตามวัตถุประสงค์ผมแล้วเลยเด้ ผมก็อยากให้ วัดสำนักสงฆ์อาจารย์มันได้มีหม่องปฏิบัติธรรมแหน่เวลาเขา มาถวายกฐินพระป่าจังซี่นะ เวลาสายบุญเขามาจากที่ไกลๆเขายังได้นอนอยู่ศาลาเนี่ยนะ บ่ต้องไปเช่าในเมืองในหยังสินะ
มันบ่ได้โดนโนนคือว่าได้บ่ได้พื้นได้หยังก็ได้เนาะ
โอ้ก็ได้สาดบ่แพ้สาดปูแล้วก็โอ้ยกางมุ้งนอนเลยปฏิบัติธรรมไปพร้อม
เออ แม่น
กลางวงกลางเต็นท์
แม่น
สงบเงียบ
นอนเลย พื้นก็เหลือมามาบเนาะ
โอ้ย
เขาไปเห็นอยู่บ่
ไปแล้ว เลยไปเมื่อกี้นี่ ข้าเดี๋ยวไปถ่ายอ่ะ
ลาวอยู่บ่ลาวอยู่บ่ มันก็สิมีห้อยแตกนิดจักหน่อยล่ะเพราะว่าปูนมันเด้งเนาะ
ไม่เห็น
ก็มีห้อยระแหงอยู่แล้วพอกี่เส้นดอกเห็นอยู่ห้อยตอนเขาส่งงานน่ะไปตรวจมันอยู่
งาม ก็ไปดูแถวโต๊ะมันงามแล้วไม่ได้สังเกตมาเตอมึงก็แถวงาม
เออมันก็เงาแหล้วคือเด็กก็อยู่ห่างนี่แหละ
โต๊ะไม้น่ะ โอ้
ยามเขาปั้นเรียบร้อยแล้ว
ขนาด ขนาดสแลกเนาะ แดงอ่องต้องงามโอ้ ถ้าเขาไปท่อไอถวายสังฆทานมื้อนั้นลุงพลเขามาหาลุงแล้วลุงไม่อยู่พอดีเขาก็ตั้งจือไว้แล้วไปถวายอัน วัดภูผาแอะพอดีพระอาจารย์บุญมากไม่อยู่อีกแบบนี้ก็เลยไปวัดภูหลง คนมาจากอุดร
ปูนก็เรามาแต่เลยนี่
เอาเศร้าหรือเอาบ่าย เดี๋ยวเช้าหรือบ่าย
เอาเสาโลดมันฝนตก
เบิ่งอากาศแต่ก่อนเนาะ ลุงลงเบิ่งอากาศแต่ก่อนได้ตอนเช้าตอนเปลือกะ
ผมสร้างไว้นะตอนแรง
ตอนแรงก็ได้
ช่วงบ่าย บ่าย 3ก็ได้4 โมงก็ได้ผมว่า
เพราะว่าบ่าย 3 โมง 4 โมงอากาศมันเย็นแล้วก็ปาดเลยครับ
มันอากาศมันเย็นเรื่อยๆแต่ก็มาตอนเช้าก็ใครอยู่เด้ ประมาณสัก แบบร้านเขาเปิด9 โมงนี่เที่ยวแรกไม่เฮาเลย9 โมงนะ9 โมงฮอดนี่นะ
ตอนเช้าก็ได้
9 โมงฮอดนี่นะ
เพราะว่าเอาปาดก็ประมาณชั่วโมงนี่ละ
พอดี ชั่วโมงหนึ่งกับ10 โมงพอดีแล้ว บ้านนี้แดดแห้งๆมากเลยแห้งไว้เสร็จไว้
เออพอดีแหละ ช่วงเช้า
ปัดให้มันเอา
ช่วงบ่ายเสี่ยงอยู่ได้ฝนมา
วางมาใส่นี่ก็ได้นี่
แต่ว่าผมคุยกับเจ้าของร้านเขาบอกว่าแบบผมว่ามื้ออื่นหาคิวตอนบ่าย จองไปเลยว่าซั่น
จำเป็นไปตอนเช้าเลย
ตอนเช้าก็ได้ลุงเลยเช้าก็ได้
ย่านว่ามัน เกียร์ซ้ายกับมัดเหล็กบ่แล้วนะผมก็เลยว่าตอนบ่าย
อู้คนหลายป่านนี้เลยมีแดง
ซึ่งคิดว่าเขาสิมา เบิ่งอันนี้พร้อมเด้อมื้อนี้นะ
อะไรก็
เขาโทรมื้ออื่นยังมา
โอ้เบิ่งอันนี้นะ
ครับ มื้ออื่นเขาจะสิมามื้ออื่นเขานัด10 โมง 11 โมง 11 โมงแล้วมั้ง
421เหลืออีกอยู่80นะคะ
ไม่ดอกเขาจับระดับได้บัดนี้มันเป๊ะบ่ได้ มันบ่ได้พลาดเลยระดับมันเจอ นี่คือว่าหาที่นี่เพิ่นว่าโอ้ยงงพี่ดูนาเนาะตู้รถ โดยมันนี่โอ้ยจับระดับไม่ลือดีว่าอันนี้
แท่นพระพุ่มขึ้นเนี่ยก็
เฮ็ดได้เลยตัวนี้เราปูกระเบื้องวัดตัวนี้
ก็ได้เงินกับปูกระเบื้อง
มีกระเบื้องตัวมันเหลือนี่มาปูเอาขึ้นปูตัวนี้ก่อนอยู่
ได้เยอะ ปูตัวนี้ก็ เหลือกับปูเลย ปูทั้งหลังกับปูมาปูก็ได้นะ เพราะทั้งหลังมันได้ในต่อ
โอ้นั่นแล้ว
เอาก็ปูไปเลย
จะไม่ได้อันนี้
ค่ะ เรียบร้อยหมดนะคะ มานั่งกินหมักเกี้ยงนะคะ ได้คลิปหนึ่งขอบพระคุณหลาย ๆ ค่ะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พอลลี่ชาแนลด้วยนะคะ
ปูก็สิเบิ่งมาทำความสะอาดงานเลย
สวัสดีค่ะ